Surron Ultra Bee ตัวนี้มันยังไม่ได้มีขายนะ ที่ใจกลางเมืองกรุงเทพครับ เขามี Ultra Bee ตัวเป็นๆ ของจริงเปล่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Streetmeet นะครับ อยู่ในนั้นเหรอ
ใช่เก็บไว้ข้างในเพราะว่ามันหายากกลัวน้ำท่วมด้วยกลัวน้ำท่วมด้วย
ตัวเป็นๆของจริงครับเพื่อนๆ ที่สำคัญครับ จดทะเบียนขี่บนถนนได้หรือเปล่า
ผมได้ข่าวมาเดือนสามเดือนสี่ปีหน้าน่าจะรู้เรื่อง
โอกาสมันผ่านอยู่แล้วเพราะว่าสเปคอะไรมันได้ทุกอย่างมันได้ใช่ไหมครับ
ใช่มีของครบ
รอยึดทะเบียนแล้วเนี่ย ตัวนี้น้ำหนักเครื่องรวมแบตเตอรี่ ทุกอย่างประกอบครบเนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบโล
ใช่
เดี๋ยวนะ ยกได้ไหม
ได้อยู่ยก
ผมไม่ได้นะบอกเลยผมยกไม่ไหวอะแปดสิบโล
ยกได้อยู่
พี่ยกเป็นจักรยานเลยเดี๋ยวผมเฮ้ยผมยกได้
ที่เราเห็นเห็นกันทั่วไปก็คือส่วนมากจะเป็นเหล็ก
อ่า
เป็นเหล็กก็ต้องหนักกว่าอลูมิเนียมอยู่แล้วพวกดุมพวกนี้ก็เป็นดุมมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งหมดผมชาร์จนะประมาณสามชั่วโมงอะเต็มเป็น quick charge ไฟบ้านมีอะแดปเตอร์มาให้
ได้กี่กิโลเมตรต่อชาร์จอ่ะ
โรงงานอะเคลมหนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
แต่ผมขี่เองอะอ่ะร้อยหนึ่งอะกลับบ้านได้ top speed ได้ประมาณร้อยหนึ่งออกตัวนี่ต้องต้องต้องแซงรถออโต้นะ
ตัวนี้มอเตอร์เท่าไหร่ครับพี่
หกพัน peak แปดพัน
หกพัน แล้ว peak ที่ แปดพัน
มี traction control ออกตัวโดยที่ล้อไม่ฟรี ปรับ traction control ได้สามระดับ สามารถปรับเป็น launch control ได้ คุณอยากให้ล้อมันไม่ฟรีแค่ตอนออกตัว สามารถกดค้างแค่ตอนออกตัวได้แล้วจากนั้นก็ปล่อยเลย
อ๋อ
รถมันก็จะตอนที่ขี่ไปจากนั้นก็จะท้ายปัดได้ตลอด
อ๋อ โอเคนึกออกแล้ว
แค่ออกตัวไม่อยากให้ล้อฟรี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับรถไฟฟ้าก็คือมันถอยหลังได้ สามารถกดปุ่ม แล้วก็บิดคันเร่งให้มันถอยหลังมันจะค่อยๆถอยปุ๊บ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 ถอยออกไป
ไหนไหนไหนขอลองหน่อยมันมันมันสามารถลองบนทางเรียบได้ไหมพี่
อืม ได้เลย ปุ่มถอยหลังคือปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้เอาครับ
อ๋อเขาจะเขียนว่า
ใช่ R
R and S
กดปุ่มถอยหลังหนึ่งที
บ้าบอรถอะไรวะบิดแล้วไปข้างหลัง อันนี้บิดไปข้างหน้า
เกียร์ถอยหลังก็คือมี Honda Goldwing
โอ้โห
นะ แล้วก็ บี เอ็ม เค พันหกจี
กี่แสนนะ
ที แอลล้านห้าจนถึงสองล้านอ่ะ
โอ้
ถึงจะมีเกียร์ถอยหลัง ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟจอด
อ่า
มีแตร จะดังอยู่นะครับ
โคตรดังมันมันมันเบาลงได้ไหมพี่ไม่ได้นะ
ไม่น่าจะได้นะ
ต้องหาสกอตเทปมาอุด
จูนจูนแต่จูนแต่ ต้องจูนแต่
ต้องไปปิดปิดอ่ะ
มีพักเบรก เบรกสำหรับจอด
อ๋อ
ให้รถมันไม่เลื่อนไป เพราะว่ามันไม่มีเกียร์
เขาไม่ไหลนะ เนี่ยผมพยายามถอยหลังก็ไม่ถอย
ใช่เขาไม่ไหล ใช่เขาไม่ไหลแต่พอจะปลดพักเบรกก็แค่แตะให้กำปึ๊กมันก็หลุด
ไม่ถอย กำเบรกมีเสียงแกลกปั๊บคือ
ใช่ ใช่ก็ไปได้ใช่ครับ
ถอยได้เลย เดินหน้าถอยหลังได้หมด
จะมี Run Off Switch ตัดการทำงาน แล้วก็จะมีปุ่มเริ่มการทำงานคือปุ่ม Ready แล้วก็จะมีปุ่มโหมด จะมีโหมด E Eco ไม่เกิน สี่สิบ
ไม่เกิน สี่สิบ ผมว่าก็ยังพอใช้สบายๆได้อยู่นะอีครับ
ใช่ ก็จะมีโหมด D ความเร็ว Top Speed ไม่ได้ต่างจากโหมด S มันเท่ากันแหละ แต่เพียงแต่ว่าโหมด D อ่ะคันเร่งตอบสนองจะช้ากว่า
ตั้งแต่พูดมาเนี่ยยังไม่ได้ฟังเสียงเขาเลย
อ่ะ บิด โอ้โห
เราได้ฟังเสียงกันไปแล้วเรามาดูไส้ในของเขากันหน่อยครับ
มีโช้คด้วย โช้คฝา เหมือนฝาท้ายรถยนต์ เอส ยู วี
นุ่มๆไม่กระแทกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วขึ้นไปสุดก็ค้าง
มันก็ค้างไม่ลง
ไม่หล่น
ข้างในสามารถวางเก็บของได้ ส่วนนี้จะเป็นปลั๊กใส่แน่นนิดนึง
กันน้ำอย่างดี
ใช่ครับ มีกันน้ำที่ตัวนอกนะครับถามว่าหนักไหม
โอ้
มันก็ต้องหนักกว่ารุ่นเล็ก
ห้าสิบห้าแอมป์อาวโอ้
แอมป์ หนักอยู่ มันไม่ต้องยกแบตออกก็ได้
ครับครับ
เราก็ชาร์จออกจากด้านข้าง
อ๋อมีรูด้านข้างคือถ้าเกิดปิดฝาอะไรเราก็ยังชาร์จได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องยกแบตออก
อ๋อ
แล้วก็นะฮะเปิดฝาที่เป็นฝายางชาร์จได้เลย
มาดูช่วงล่างกันหน่อยครับพี่
feeling ดีนะ ดูสิ มีตัวปรับ compression ได้ปรับ rebound ได้
ครับ
ปรับสปริงได้
เออเออ
ซึ่งเป็นโช้คที่มี sub tank ด้วย
ผมดูแล้วช่วง rebound อะไรเนี่ยเขาหนืดนะแล้วแล้วมันสามารถปรับได้อีกเยอะเลยจะไวขึ้นหรือจะหนืดกว่านี้ก็ยังได้
ใช่ ข้างหน้าก็ปรับได้หมด
ปรับ fast ปรับ slow ได้ส่วนข้างล่างนี่
ใช่ ล่างก็มี compression
บวกลบ
ใช่ คือโรงงาน Surron เขาก็ไม่ได้ทำเอง เค เค อี ก็เป็นโรงงานที่เขาทำโช้คอะ
ครับ
ทำโช้คให้ Mountain Bike ตอนนี้ก็เริ่มมาทำโช้คให้มอเตอร์ไซค์
กำตังรอไว้ก่อนได้เลยนะอยากมาลองก็เขามีสาขาให้ลองทั่วประเทศเลยป่ะครับของ Surron เนี่ย
ใช่ ใช่ก็มีเอ่อกรุงเทพเขาก็มีนะ Surron บี
ครับ
เค เค
ไหนๆก็มาถึงถิ่นทั้งทีจะให้แค่ฟังเสียงเครื่องก็ไกลอยู่
อืม อืม
ผมขอออกไปลองได้ไหมครับพี่
ได้เลยลองลองขี่ดูจะได้รู้ว่ามันต่างจากของเก่าไง
ใช่ใช่ใช่เพราะของเก่าเนี่ยผมลองมาแล้วผมผมว่าก็แรงแล้วนะต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆว่าอันนี้
อืม
Exclusive สุดๆครับพี่พี่เคยได้ลองยัง
หึขี่วนอยู่แถวเนี้ย
พี่เขาได้ลองแล้วยอมพี่เขาคนหนึ่งอันนี้อยู่ในโหมดตัว E อยู่นะครับเป็น Eco นะเดี๋ยวผมเปิดคันเร่งนะแซงแล้วนี่โหมด Eco นะเนี่ยโอ้นี่แค่ Eco นะครับเนี่ยโคตรมันขนาด Eco นะเดี๋ยวไปลองโหมด Drive ครับเลี้ยวขวานะเปิดไฟเลี้ยวครับมีไฟเลี้ยวอยู่วู้ฮู้โคตรมัน เดี๋ยวนะ ถอยหลัง โคตรดี โคตรชอบโหมดถอยหลังอะครับ ไปครับ อัตราเร่งของโหมด Drive เนี่ยผมคิดว่าใช้ในซอยอะไรเนี่ยกระชากดีนะครับ เวลาจะแซง แต่อาจจะแรงอยู่เหมือนกัน สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง สามสิบเจ็ด เรื่อยๆอยู่ครับ ข้างหน้าเป็นเนินนะครับ สบายอยู่แล้วอันนี้ โคตรชิลออกตัวโคตรปี๊ด ปิดอะไรเอ่ย
Traction Control
อันนี้เปิดอยู่เหรอเมื่อกี้
เปิดอยู่ครับ
พอปิดแล้วมันทำไมพี่
พอปิดแล้วมันก็จะไม่มี traction control ก็คือ
สไลด์เลย
พี่จะยกล้อก็ได้แล้วครับเนี่ย
โอ้โห นี่ไงเอาละ โอเค เดี๋ยวผมถามก่อนนะว่านี่เปิดหรือปิดวะ อันนี้เปิดนี่
อันนี้เปิดอยู่ครับ
เราจะปิด
จะปิดก็กดสามที
กดสามที หนึ่ง สอง สาม โอเค ปิดแล้วครับ ไปแล้วครับ ผมเอามาลองถึงถิ่นเลย ไหนๆก็เอามาลองแล้ว ลงน้ำเลยแล้วกัน ฟีลลิ่งควบคุมนี่คือ smooth เลยนะ ผมว่ามันไม่ได้ยากเลยครับ โคตรสบาย รถมันเบาอะครับ คือตัว dimension ของเขาอาจจะดูใหญ่แต่ว่า ผมว่ามันเบาอะทางข้างหน้าเนี่ยคือ ตะปุ่มตะป่ำสุดๆเลยนะครับ ปลายเดี๋ยวผมลองเปิดแบบใส่ไปเลยนะ โหมดดีนะ โคตรมัน แรงดีจัดเลยพี่ เดี๋ยวว่าจะลองอีกทีนึงอ่ะพี่ ตอนนี้เป็นโหมดตัว D อยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดตัว S ดันขึ้นสุดเป็นตัว S แล้ว อันนี้โหมดตัว S ครับ ผมจะถอยหลังอีกแล้ว ถอยหลังก่อน เวลาถอยหลังเนี่ยมันลำบากนะ แล้วพอมีโหมดถอยหลังเนี่ยโคตรชอบ ไปครับ อีกรอบนึง ผมว่าโหมดนี้มันต้องเป็นคนรักความซิ่งจริงๆอ่ะ แล้ว บอกเลยถ้าอยู่ในป่าใช้โหมดเนี้ย ป่ากระเจิง ใช้คำว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มปากแล้วนะ ก่อนหน้านี้ Surron เนี่ยเขาก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้ามีตีนถีบใช่ปะแต่ตัวนี้ เต็มปากเต็มคำครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ลดการใช้น้ำมัน เวลาแบบอยากจะขี่เล่น ใช้แทนรถมอเตอร์ไซค์ลดน้ำมันเนี่ย Surron Ultra Bee ใช้แทนมอเตอร์ไซค์ได้เลยผม confirm สำหรับใครที่สนใจนะ รอปีหน้านะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดราคา แล้วก็มีสาขาขายทั่วประเทศเลยนะฮะสำหรับ Surron ประเทศไทย สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Street Meet นะสำหรับใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะฝากติดตามด้วย หมวกสวยๆ แบบนี้นะครับ หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ street meet club dot com นะ ส่วน Surron Ultra Bee เดี๋ยวอนาคตปีหน้า รอซื้อได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ <laughs> โอ้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ Surron Ultra Bee ขี่สนุกมากๆ บอกเลยครับว่าปีหน้ามาแน่ครับ รุ่นนี้